สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก หน่วยการเรียนรู้สนุกกับตัวเลข กับคุณครูยามิละห์ ท่องแดนมหัศจรรย์กับตัวเลข ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง มีเหล่าตัวเลข1 ถึง 10 ซึ่งเป็นพี่น้องกัน ต่างคนก็ต่างมีนิสัยที่แตกต่างกันไป พี่ชายคนโตชื่อว่าเลขหนึ่ง ซึ่งมีนิสัยที่ขยันขันแข็ง ทุกๆเช้า เลขหนึ่งชอบเข้าไปในป่า พร้อมกับพี่น้องของเขา เพื่อไปหาเสบียงมาเตรียมไว้ในช่วงฤดูหนาว ส่วนน้องสาวคนแรกมีชื่อว่าเลขสอง เป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือและแบ่งปันให้ผู้อื่น น้องคนต่อไปมีชื่อว่าเลขสาม เป็นคนน่ารัก รูปร่างอ้วนกลม และมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือสัตว์บาดเจ็บ ระหว่างที่ทั้งสามกำลังเดินทางเข้าไปในป่า ก็ได้พบกับน้องคนที่สี่ที่มีชื่อว่าเลขสี่ ซึ่งมีนิสัยที่คล้ายกัน สวัสดีพี่เลขหนึ่ง พี่เลขสอง พี่เลขสาม จะไปไหนกัน อ๋อ พี่ๆจะไปหาเสบียงไว้ เพื่อเตรียมในฤดูหนาวกัน น้องจะไปช่วยพี่หาเสบียงด้วยได้ไหม ไปสิ ไปสิ ไปเรียกน้องเลขห้า เลขเจ็ด เลข10ก่อนนะคะ แล้วน้องเลขหก เลขแปด เลขเก้าล่ะ หายไปไหน อ๋อ น้องๆไปวิ่งเล่นกันในป่าฝั่งทิศเหนือ เฮ้ย นั่นมันป่าต้องห้ามนี่ ไม่ได้การแล้วละ ต้องไปตามน้องกัน สนุกจังเลยน้องเลข8น้องเลข9เฮ้ยนั่นมันป้ายอะไร ใช่ป้ายป่าต้องห้ามหรือเปล่านะ ใช่ งั้นเราลองเข้าไปดูไหม มันน่าจะสนุกนะ จะดีหรอพี่หก พี่เลขหนึ่งเคยเล่าให้ฟังในป่านี้ มีปีศาจอยู่ตนหนึ่ง แถมยังชอบตัดตัวเลขมาตัดเป็นชิ้นๆ และพี่หนึ่งก็เคยสั่งห้าม ไม่ให้เราเข้าไปด้วย พี่หนึ่งอาจจะโกหกเราก็ได้นะ เร็วๆตามพี่มาเลย อีกนานไหมพี่หนึ่ง กว่าจะถึง ผมไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อยและหิวมากเลย อีกไม่ไกลหรอกน้องจ๋า เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว ใช่ ผมก็หิวเหมือนกับนายเลย เอ๊ะ นั่นมันอะไร น่ากินจัง อย่า นั่นมันเห็ดมีพิษของเจ้าปีศาจ ผมเกือบกินไปแล้วไหมล่ะ ทันใดนั้นก็ได้มีกลิ่นขนม หอมโชยลอยไปยังเลข6เลข8เลข9ทำให้ทั้งสามรู้สึกหิวขึ้นมา จึงทำให้ทั้งสามคนเดินตามกลิ่นนั้นไป นั่นมันบ้านคนนี่ ไม่เห็นจะมีปีศาจสักหน่อย เราเข้าไปในบ้านกันเถอะ ข้าคือปีศาจ สวัสดีเด็กๆ พวกเจ้าหิวไหม เข้ามาสิ เข้ามากินขนมกับเราก่อน
เอออ่ะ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 
จากนั้นทั้งสามคนก็ได้เข้าไปกินขนมของปีศาจอย่างอร็ดอร่อยจนทำให้หลับไป โอ้ยปวดหัวจังเลย เฮ้ย เราโดนจับมัดไว้นี่ ปล่อยข้านะ ปล่อยข้านะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ๆจ๋า ช่วยพวกเราด้วย
ร้องไห้ดังๆไปเลย ไม่มีใครได้ยินพวกเจ้าหรอก ข้าจะจับพวกเจ้ามาตัดเป็นชิ้นๆ เพื่อเป็นส่วนผสมของขนมของข้า พวกเจ้ามันดื้อนัก มีป้ายเตือนว่าห้ามเข้า แต่พวกเจ้าก็ยังเข้ามาหาที่ตาย
ทันใดนั้น ปีศาจกำลังจะตัดเลข8ออกเป็นชิ้นๆ พี่ๆของพวกเขาก็ได้เข้ามาทันที หยุดนะเจ้าปีศาจ ปล่อยน้องของพวกข้าเดี๋ยวนี้นะ
ข้าไม่ปล่อยหรอก น้องของพวกเจ้ามาหาข้าเองนี่นา
ทันใดนั้น เลข5ก็ได้ทำลายเจ้าปีศาจจนตาย <laughs> พวกเราขอโทษครับ ที่ไม่ได้เชื่อฟังพี่ๆ ต่อไปนี้ พวกเราจะไม่ดื้ออีกต่อไป หลังจากนั้น เลข6เลข8เลข9ก็ไม่ดื้ออีกต่อไป แถมยังช่วยพี่ๆหาเสบียงและเป็นเด็กดีของพี่ๆตลอดไป นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ หากไม่เชื่อฟังแล้ว อาจจะเกิดภัยอันตรายกับตัวเองได้ พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ